EP นี้นะครับ จะเป็น EP ที่ใกล้จะจบในส่วนของไฟ buck ที่วนลูป กลับเข้ามาสร้างไฟชุดใหม่ นะใน iPhone 13 Series ก็คือ iPhone 13 นะครับ แล้วก็ 13 Pro 13 Pro Max 3 รุ่นนี้ ไฟนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ แต่เป็นเรื่องของความเข้าใจแล้วก็ step หรือลำดับการทำงานของ จุดกำเนิดไฟ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไฟที่ชื่อ PP1V2 S1 นะครับ ลำดับข้างบนนี้เราเรียนรู้กันมาหมดแล้วเนาะก็มา EP นี้ก็มาเรียนรู้ไฟนี้นะครับ แล้วก็ EP หน้าก็จะจบที่ไฟนี้ในส่วนของการวนลูป ของไฟ buck เพื่อมาสร้างไฟใหม่ โอเค เดี๋ยวเราคลิกไฟนี้เข้ามาเลย นะครับ เมื่อคลิกเข้ามานะทุกครั้งนะครับ ผมจะให้เราโฟกัสที่ เงื่อนไขของ ต้นทางกับปลายทางนะ ต้นทางนะครับ ต้นทางก็เป็น IC Power U 3003 ปลายทางเป็น CPU นะครับสำหรับไฟนี้เนาะ จะวิ่งเข้ามาที่ CPU อย่างเดียวเลย นะครับ แต่ทุกครั้งที่ผมนำเสนอผมก็จะย้อนกลับไป ให้เห็นจุดกำเนิดของไฟก่อนที่จะมีไฟนี้ นะครับ ตัว IC Power ทำหน้าที่หลากหลายเนาะที่สำคัญเลยคือมันทำหน้าที่ผลิตไฟ buck ด้วย และก็นำไฟ buck ที่ผลิตออกมาตรงนี้ นะครับ จ่ายผ่าน L 3360 นะครับ 3360 นะฮะ แล้วก็ไฟนี้ก็จะ ผลิตผ่าน L นะเป็นไฟกระแสสูงนะครับ กลับมาที่ขา feedback กลับมาที่ขา feedback แล้วกลับมาที่ ขาทั้ง 4 ขาที่เห็นเนี่ยเป็นแถบสีชมพูนี้นะครับ เพื่อมาสร้างไฟใหม่ รวมทั้งกลับมาที่ LDO ต่างๆเนาะซึ่ง LDO เหล่านี้เราเรียนกันไปทั้งหมดแล้วนะครับ เนาะแล้วก็ ไฟนี้เราก็เรียนไปแล้วนะครับ PP 1V2 S2 เราเรียนมาแล้ว แล้วก็ PP 1V2 IO นะฮะ PP 1V2 IO เราก็เรียนมาแล้วนะครับ เรียนกันไปแล้วเนาะ อ่ะ EP นี้ก็ไฟที่วนลูปกลับมาจะมาสร้างไฟที่ชื่อ PP1V2 S1 นะครับ S1 และที่สำคัญเลยคือมันเป็น buck switch buck 6 สวิตช์5หรือ ลำดับที่ 6 เพราะว่าเริ่มไฟชุดแรกก็คือ buck 0 buck 3 สวิตช์0 buck 3 สวิตช์1 buck 3 สวิตช์2แล้วข้ามมาเป็น buck 6 สวิตช์3 buck 6 สวิตช์4 buck 6 สวิตช์5แต่ข้อสังเกตนะครับ ยังคงเป็นเส้นทางไฟเข้าเป็นไฟ PP1V 2 S4 นะตั้งข้อสังเกตตรงนี้นะครับ นี่คือไฟที่เป็นจุดตั้งต้น หรือว่า stage 4นะพอวนกลับมาสร้างไฟใหม่เนี่ยมันจะต้องมีเลขลำดับที่ต่ำกว่านะครับ เช่น S2 นะหรืออาจจะไม่ใช่ชื่อ S2 ก็ได้นะครับ หรือเป็น IO ก็ได้ และก็ต่ำกว่าอีกก็จะเป็น S1 ก็คือไฟที่เรากำลังเรียนอยู่นี้เนี่ยนะถ้าจำ state หรือลำดับขั้นตรงนี้ได้เนี่ยนะฮะเราจะไป iPad ก็ได้ เราจะไปเรียนรู้ MacBook ก็ได้ เพราะหลักการตรงนี้มันจะถูกนำไปใช้ในตระกูล Apple ทั้งหมดนะครับอ่ะโอเคเนาะทีนี้ไฟนี้นะครับ มันจะจ่ายออกมาที่ขา M3 ชื่อ PP1V2S1 ซึ่งในความเป็นจริงเอาตรงๆเลยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ เพราะว่ามันจะวิ่งเข้าขา CPU เลยเนาะแต่มีจุดหนึ่งที่ถูกออกแบบมานิดหน่อยนะครับ เพิ่มเติมมานิดหนึ่งก็คือ มีการอนุกรมผ่านวงจร LC หรือ FLC นะครับ FL กับ Capacitor เรียกว่าวงจร LC อันนี้เป็น Ferrite Bead นะครับ วิ่งเข้าไปที่ขานี้แค่นั้นเอง นอกนั้นก็จะเป็นไฟตรงเลยนะครับ ไฟตรงจาก IC Power ที่ขา M3 เลย แล้วก็หลักการนี้เงื่อนไขนี้ถูกใช้งานใน iPhone 13 Series ทั้งหมดนะครับ ทั้ง iPhone 13 13 Pro แล้วก็ 13 Pro Max เนาะจับจุดตรงนี้ได้มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไดแกรมเนาะไดแกรมก็จะเหมือน drone view นะครับ หรือวิวมุมสูงที่จะเห็นว่ามีไฟ buck 6นะวน loop กลับเข้ามาแต่ถึงความเป็นจริงนะครับ buck 6เนี่ยมันไม่ได้วน loop กลับเข้ามาเพื่อ งานนี้อย่างเดียว เพื่อวัตถุประสงค์นี้อย่างเดียวนะฮะส่วนหนึ่งแหละที่มันจ่ายออกไปด้านนอก PP1V2 SC เนี่ยไป ไปตัว WLAN ด้วยไปหลายตัวนะครับไป IC หลายตัวถ้าเราย้อนกลับไปดูไฟ BUCK 6หรือ PP1V2 S4 เราจะเห็นว่า ไฟนี้เนี่ยมันจ่ายให้กับ IC หลายตัวอยู่เหมือนกัน เนาะย้อนกลับไปดูได้นะครับแต่เขาก็เอาประโยชน์จากตรงนี้ นะผมเปรียบเหมือนน้ำนะครับนะน้ำที่ปล่อยออกไปจากแท้งน้ำ นะส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้งาน อาจจะสมมุติว่าเป็นงานเกษตรแล้วกันนะส่วนหนึ่งก็เอาไปใช้งานในส่วนของการรดน้ำ ต้นไม้ นะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะ วนน้ำที่จ่ายออกไปกลับมาเพื่อมาสร้าง น้ำชุดใหม่ซึ่งอาจจะนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับเช่น เอาไป ใช้กับงานเกษตรอื่นๆเนาะหรือเอาไปใช้กับ งานอุตสาหกรรมอื่นๆเนาะหรือถ้าเราเปรียบง่ายๆนะครับเปรียบง่ายๆก็เหมือนร้านกาแฟแล้วกัน น้ำที่จ่ายออกไป นะฮะก็เอาไปต้มแล้วก็ส่วนที่ต้มก็วนกลับเข้ามา ได้น้ำที่สะอาดวนกลับเข้ามาเพื่อมาสร้าง มาผลิตกาแฟ กาแฟร้อนมาผลิตกาแฟเย็นมาผลิตชาเขียว หรือ น้ำชาเขียวหรือ น้ำชาเย็น อะไรก็แล้วแต่เนาะนั่นคือประโยชน์คือไม่ได้ปล่อยน้ำแค่จุดเดียวแล้วก็ทิ้งไปเลย นะครับอันนี้ก็เหมือนกันเนาะเขาก็เอากลับมาเป็นประโยชน์นะครับ เพื่อให้มันมีน้ำที่ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย ก็พยายามเปรียบเทียบหลายๆอย่างให้เรา เข้าใจถึงประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับโอเค แต่นอกจากไดแกรมแล้วก็ยังมี schematic หรือวงจร วงจรตรงนี้นะครับก็ไม่ซับซ้อนมาก เพราะว่าเป้าหมายคือ CPU อย่างเดียว นะแล้วก็ไฟที่จุดตั้งต้นนะก็จะมาจาก BUCK 6นะครับส่วนหนึ่งนะก็จ่ายจาก BUCK 6ออกมา แล้วก็วน loop กลับเข้ามาในส่วนของขา feedback นี้ต้องมีอยู่แล้วนะครับไฟ buck ต้องมีขา feedback อยู่แล้ว เพื่อมากำหนดจังหวะการทำงานของพวกชุดคำสั่ง PWM ภายในเพื่อให้มีการสะสมเส้นแรงใน ขดลวดขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับและก็ได้ประโยชน์จากไฟที่จ่ายออกมาก็ส่วนหนึ่งก็วน loop กลับเข้ามาเพื่อมาสร้างไฟต่างๆตามแถบสีชมพู แต่ไฟที่เรากำลังเรียนอยู่นี้ก็คือไฟเส้นนี้ นะครับวิ่งเข้ามาที่ขา N3 นะ N3 เพื่อผลิตไฟ BUCK 6 นะครับเนี่ย มันจะใช้ชื่อนี้เนาะเอาคำว่า BUCK 6 สวิตช์5นะครับ BUCK 6 สวิตช์5อ่ะแล้วก็ผลิตไฟที่ชื่อ PP1V2 S1 นะครับแล้วก็ไฟ PP1V2 S1 นี่แหละ ก็จะถูก นำไปจ่ายให้กับส่วนของ ชุด CPU ในส่วนของ System on a Chip อ่ะทีนี้เรามาเก็บรายละเอียดตรงนี้ว่ามันจ่ายให้กับวงจรอะไร ไฟที่เห็นในกลุ่มแรกก็จะจ่ายให้กับวงจรเรียกว่า Phase Lock Loop ในส่วนของ System on a Chip หรือ SoC ซึ่ง SoC เนี่ยคือ ส่วนที่ถือว่าสำคัญที่สุดในสมองกลของเครื่องเลย นะครับหรือ System on a Chip เลยคือระบบของชิปทั้งหมด หรือชิป CPU ทั้งหมดนะฮะแต่ก็จะมีจุดหนึ่งนะครับที่แบ่ง ผ่าน FL หรือว่าวงจร LC ตรงนี้เราเรียกว่าวงจร LC นะครับผ่านตัวอาขา DD24 ซึ่งถามว่าสำคัญไหมสำคัญเพราะมันจ่ายให้กับชุดสัญญาณนาฬิกาหรือคริสตัล เป็นตัวกำหนดจังหวะการทำงานของคำสั่งภายใน เนาะแล้วก็ยังแบ่งจ่ายให้กับตัวในส่วนของ MIPI นะครับซึ่งถ้าเป็น MIPI เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ เส้นทางการแสดงผลของ Display หรือจอนะครับ ที่ผมกล่าวถึงตรงนี้ก็ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ด้อยเลยนะครับถึงประโยชน์ภายในนะเพราะว่าเป็นส่วนที่สำคัญสำคัญทั้งสิ้นเลย แล้วก็อีกเส้นทางหนึ่งนะครับก็จ่ายให้กับ DDR ภายใน ของ CPU ซึ่ง CPU ตัวนี้นะครับ CPU A15 เนี่ยจะเป็น DDR ที่ฝังอยู่ภายในเรียกว่า DDR4 ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่สูงเนาะ เวลาเราใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ ไอ้สล็อตที่เสียบ DDR เนี่ย DDR4 ก็จะถือว่าเป็น DDR ที่มีราคาสูงแล้ว ก็มีความเร็วสูงด้วยเช่นเดียวกันนะครับขณะเดียวกันก็จะมีส่วนของการจ่ายไฟให้กับชุด AOC SOC ตรงนี้นะ ก็สรุปนะครับว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นไฟเส้นเดียวที่ดูแล้วไม่ค่อยมีบทบาทสำคัญ แต่พอมาดูเส้นทางไฟภายในวงจร เราจะเห็นว่ามันมีความสำคัญมาก เพราะฉะนั้นเวลาเราดูสื่อใด ๆ ก็แล้วแต่นะครับ บางทีเราเห็นเรารู้ว่าไฟนี้มันวิ่งเข้าไปในขา CPU แต่บางทีมันไม่มีรายละเอียดที่มาอธิบายให้เราเข้าใจในเชิงลึกแบบนี้ เนาะเพราะฉะนั้น One Click คือสื่อที่ ทำแบบนี้เพื่อให้คนที่เข้ามาเรียนรู้ มีความรู้สึกว่าไม่ได้เสีย เวลาเปล่าที่เข้ามาเรียน หรือ เสีย มีค่าใช้จ่ายที่เปล่าประโยชน์นะฮะ อ่ะโอเค หลักการนี้โครงสร้างนี้ถูกใช้ไปจนถึง iPhone 13 Pro Max นะครับนะเดี๋ยวเรากลับไปดูที่ 13 Pro Max แล้วกันเนาะข้ามไปเลยนะครับ โครงสร้าง อื่นๆก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเนาะไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะฮะเพราะว่า จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะเดี๋ยวผมกลับไปอีกทีหนึ่ง เนาะลืมให้เห็นความแตกต่าง ใน iPhone 13 นะครับใน iPhone 13 ไฟนี้ จะสังเกตว่า IC Power กับ CPU นะ IC Power อยู่ตรงนี้ CPU อยู่ตรงนี้ อยู่คนละบอร์ดไม่ใช่อยู่คนละฝั่งกัน แต่อยู่ในบอร์ดเดียวกัน นะครับ อยู่ในบอร์ดเดียวกันแต่คนละฝั่ง เนาะ แต่พอมาใน iPhone 13 Pro นะครับ ไฟเดียวกันนะครับ ไฟเดียวกัน <coughs> ไฟนี้ จะมี การวาง CPU กับ IC Power อยู่ในบอร์ดเดียวกันเลย นะอยู่ในบอร์ดเดียวกันเลยนี่คือเงื่อนไขของการวาง แต่ทีนี้หลายคนมักจะ กังวลนะครับ พอได้เรียนรู้ พอได้ติดตาม พอได้สัมผัสเรื่องราวของการดูวิดีโออย่างต่อเนื่องเนี่ย บางคนเริ่มกังวลว่า เริ่มจับจุดดีกว่าเนาะว่าเอ้ยไฟนี้เนี่ยมันอยู่ใน IC 2 ตัวนี้มันอยู่ในชั้นของ Interposer ซึ่งเวลาประกบบอร์ดจะมองไม่เห็น เนาะเหมือนขนมปังที่วางซ้อนกันแล้วไม่เห็นเนื้อแยมภายในแล้ว หรือไม่เห็นแผ่น หรือไม่เห็น อะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ด้านในแล้วพอมีการประกบกันเนาะอาจจะเป็นแยมหรือเป็นเนยก็แล้วแต่ นะครับ ไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะผู้ออกแบบเนี่ยนะครับเขาก็ ออกแบบให้มี capacitor ที่ ทำหน้าที่กรองไฟอยู่ คนละฝั่งของบอร์ดด้วย อย่างตรงนี้เห็นไหมฮะ ที่ผมย้ำเสมอว่า เวลาเราจะดูจุด test หรือจุดวิเคราะห์อาการเสียนะฮะเช่นจะวัดไฟหรือใช้เครื่องมือมาวิเคราะห์ ไม่ว่าจะวัดค่าไดโอด วัดค่าความต้านทาน หรือวัดค่าผ่าน SMBC Smart Box หรือ Component Tester หรือ Oscilloscope หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คิดว่า เราสามารถเปรียบเทียบปัญหา จากบอร์ดดีบอร์ดเสียได้อย่างรวดเร็วนี้นะครับ เนาะ ให้เราดูฝั่งที่มันเป็น connector เพราะว่ามันเป็นฝั่งที่อยู่ด้านนอกนะครับด้านนอกบอร์ด เห็นไหมมีตำแหน่งเยอะแยะเลยนะครับตำแหน่งที่เป็นแถบ หัว C สีแดงเนี่ยนะ เราจะเลือกวัดตรงนี้ก็ได้นะครับหรือ R ไม่ใช่ FL ที่อนุกรมก็มาอยู่ฝั่งนี้เหมือนกัน ก่อนที่จะไปเข้าไปขา CPU นะครับเราก็จะเห็นว่าในขา CPU ก็จะมีแถบสีเขียวอยู่ขาหนึ่ง เพราะฉะนั้น บางทีการวางอุปกรณ์ที่อนุกรมอาจจะวางบน บอร์ดคนละฝั่ง ในบอร์ดเดียวกันก็ได้นะครับดังนั้นนะฮะจุดตรงนี้ อาจจะต้องใช้กำลังภายในนิดนึงก็คือยกซิงค์ออก เนาะหรือแล้วแต่นะฮะใครที่อาจจะเก่งในเรื่องของการ ผ่าซิงค์เฉพาะจุดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะบางคนอาจจะใช้พวก เลื่อยสว่านที่มันเป็นใบเลื่อย เล็กๆนะอาจจะใช้วิธีกรีดตรงนี้แล้วก็ผ่าออกแต่ระวังว่าถ้ามือไม่นิ่งอาจจะไปทำให้พวกซีเหล่านี้กระเด็นได้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของช่างเลยนะครับ อ่ะโอเค เนาะมาดูจุดสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของ 13 Pro Max นะครับในไฟเดียวกัน ก็เช่นเดียวกันนะครับ 13 Pro Max IC Power นะครับ IC Power กับ CPU อยู่ใน บอร์ด ฝั่งเดียวกัน เนาะอยู่ใกล้กันมากเลยนะครับนะก็เป็นข้อดีนะครับเรื่องการวางบอร์ด ใกล้กันเพราะว่าเส้นทางการส่งไฟไปยัง <coughs> ต้นทางไปปลายทางเนี่ยนะ มันจะมีการลดการลอสของ สัญญาณรบกวน1ละ2ก็ ค่าความต้านทานในสาย ทองแดงที่มันวิ่ง ก็ระยะสั้นลงนะครับแน่นอนมันก็มีผลกับคุณภาพ ของไฟเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ และที่สำคัญเลยคือ มันก็อยู่ในจุดที่ไม่ต้องระวังมากเพราะหลายคนนะครับหลายคนระวังเรื่องหนึ่งเนาะ ในความเป็นช่างเนี่ยช่างเขาจะกลัวอะไรส่วนหนึ่งรู้ไหมครับเขาจะกลัวเรื่องของ IC Power กับ CPU อยู่บนบอร์ดเดียวกันแต่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม เพราะบางครั้งเนี่ย เราใช้ลมร้อนเป่า เนาะอาจจะเป่ายก CPU หรือจะเป่าโดยเฉพาะเป่า IC Power เนี่ยนะฮะหรือยกเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่ มันจะส่งผลให้ความร้อนทะลุ layer ไปโผล่ใต้ล่าง ของขาของ CPU ซึ่งอาจจะทำให้ ขาของ CPU พวกตะกั่วด้านล่างหลอมละลายหรือมีการขยับนะครับเพราะฉะนั้น ในเงื่อนไขของ IC Power กับ CPU อยู่คนละฝั่งตรงนี้มันมีความปลอดภัยสูงด้วยนะครับหนึ่งใน ข้อดีนะฮะหนึ่งในข้อดีของการวาง CPU กับ IC Power ในฝั่งเดียวกันนะครับแต่ก็ไม่ต้องกังวลนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพวกตำแหน่งพวก C สำหรับวัด ค่าต่างๆเนี่ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามซึ่งมันก็อยู่ฝั่งเดียวกับ connector เนาะในความเป็นจริงตรงนี้จะมี zinc ครอบอยู่นะครับนะก็ดูตำแหน่งให้ตรงกันแล้วกันแล้วก็ วัดวิเคราะห์ที่หัว C เหล่านี้ นะครับเงื่อนไขตรงนี้ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากก็ สำหรับไฟนี้เห็นประโยชน์แล้วนะว่าส่วนใหญ่ก็จะจ่ายให้กับวงจร phase lock loop ในการกำหนดสัญญาณนาฬิกา แล้วก็ จ่ายให้กับส่วนของ เส้น ไฟเลี้ยง DDR RAM ด้วย DDR RAM ไฟเลี้ยงหลายทางนะครับ หลายทางเนาะนี่ก็เป็นหนึ่งใน ไฟที่วิ่งเข้าไปใน DDR RAM ด้วย โอเคนะฮะคลิปนี้ ก็จะเป็นคลิปก่อนคลิปสุดท้ายของไฟบัคที่จะมีการวนลูปเพื่อมาสร้างไฟใหม่นะครับพบกันกับสิ่งดีๆในคลิปหน้า สวัสดีครับ